สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามนะคะ มาเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ ถามมาเลยค่ะ เพื่อนเราจะอ่านให้นะคะอะไร
คุณ คุณควมี
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอดีกล้องตก
คุณชอบสกุชชี่มากแค่ไหนคะ
คือถามว่าชอบสกุชชี่มากแค่ไหนก็คือแบบ ชอบที่สุดในโลกค่ะ เดี๋ยวไปคำถามที่สองนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่คำถามที่สองค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
ค่ะ คุณมีสกุชชี่ homemade กี่ ชิ้นคะ
มีสกุชชี่ homemade 1ชิ้นค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะดาเป็นปังแผ่นนะคะทำเอง homemade มากนะคะ ไม่ขึ้นเลยค่ะ ดูนะ slow มากเลยค่ะ ค่ะ ไปคำถามที่สามนะคะ ค่ะคำถามที่สาม
ถ้าสมมติว่ามีคนเอาสกุชชี่มา เอ้ยไม่ใช่ ถามผิดนะคะ ถ้าสมมติว่าสกุชชี่คุณทำตกแล้วมีคนมาเก็บได้คุณจะ ความคิดคุณตอนนั้นคุณจะเป็นยังไงคะ
มึงเอากูทำไม <laughs> โทษทีนะคะต้องถ้าใช้คำหยาบแต่ไอ้นั่นเธอนะของฉันนะคะอะไรประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวไปคำถามที่สี่นะคะ โอเคค่ะมาต่อกันที่คำถามที่สี่ค่ะ
คุณ รักสกุชชี่เหมือนจุดๆๆอะไรคะ
รักสกุชชี่เหมือนครอบครัวค่ะเหมือนสกุชชี่แล้วมาอยู่ในครอบครัวเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปคำถามที่ห้านะคะคำถามสุดท้าย มาค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ คือคำถามที่ห้า
คุณชอบสกุชชี่อันไหนมากที่สุดนะคะ และ เอามาโชว์ด้วยค่ะ
ชอบชิ้นนี้ค่ะ ชอบมากที่สุดคือแบบเขาดูอยู่ในแพ็กเกจแล้วเขาดูหรูหรานะคะนี่ ชอบมากนะคะชอบที่สุดถึงแม้มันจะไม่ slow ก็ช่างหัวแปะมันนะคะ โอเคค่ะเอาเพื่อนบอกว่ามีข้อที่6เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่6นะ โอเคค่ะมาต่อกันที่ข้อที่6ค่ะมาเลยค่ะ
คุณอยากขายสกุชชี่ homemade ที่คุณทำไหมคะ
รู้สึกว่า
ถ้ามีคนมาขอซื้อนะคะ คุณจะขาย
ไม่ค่ะไม่อยากขายเลยด้วยซ้ำค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe นะ